วถ้าไม่รังเกียจก็ยินดีที่ได้รู้จักมองคุณมานานผมก็เลยอยากทักถ้าไม่รังเกียจก็ยินดีที่จะไปส่งเดินตามมาเลยไม่ต้องทำเป็นมองนานๆคนสวยต้องมองนานๆมองนานๆคนสวยต้องมองนานๆมองนานๆคนสวยต้องมองนานๆ
สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง เจ๊สวย X2 อ่ะ และในตอนนี้เรามาอยู่กับผู้ใหญ่ใจดี ในทางด้านของ K5win มา เดี๋ยวเริ่มกันเลยดีกว่าว่าของมันดีหรือเปล่า เดี๋ยวท้าทายระบบกันก่อนครับผมสำหรับ K5win เข้ามาแล้วเลือกเบ็ดกัน ขอนำเสนอในของด้านของค่าย PG ก็แล้วกันนะครับวันนี้เนาะมา Let's go โอ้โหเฮมาแล้วหนึ่งทีต่อด้ามเป็นคูณสอง ดอกนี้ก็เป็นสามแถวนะครับผมคูณสองมาอีกหนึ่งที เริ่มที่ bet 80โอ้คูณห้าโอ้สวย yes very good ไปกันต่อ นี้ไม่ต้องลุ้นอะไรมากมายขอแค่ให้มันแบบ ต่อร่างสร้างตัวเป็นบงเป็นแบงค์ เป็นบงเป็นแบงค์ได้มา8 เหรียญ ขอคูณสัก50คูณสัก100ไปเลยกันคูณ50คูณ100อ่ะ มันจะยังยากมันจะ ยากโอ้คูณ3เอามานิดหน่อยก็ยังดีเฮ้ยโอ้โห เกือบแล้วเกือบแล้วคนดู ถ้าได้คูณ20นะครับเป็นเรื่องเมื่อกี้เนี่ย บอกเลยเป็นเรื่อง เอากันต่อโอ้ บ้า โอ้ย800 800คูณ20เอ้ยเป็น800คูณ2ฮัลโหล ตกใจหมดเลยนึกว่า800คูณ20ซะแล้ว800คูณ2 What the fuck เอากันต่อ ไปกันต่อแค่นี้ยังไม่พอหรอก400คูณ50 800คูณ20 800คูณ50อะไรประมาณเนี้ย ได้อยู่ โอ้โหไม่ลงว่ะ พลาดไปแล้ว เอ้ยได้มา8ที8เหรียญอีกเช่นเดิม อีกเส้นเคยเฮ้ยโอ้โห คูณ15ไม่ลง มันจะลงอยู่แล้วมันวนกลับไปเมื่อกี้เนี่ยเห็นหรือเปล่า เห็นเอ๊ะโอ้โหเห็นไหมมันเอาอีกแล้วอ่ะ เหลือบอีกแล้วเหลือบอีกแล้วได้แค่เหลือบ ถ้าไม่มีเหลือบเนี่ยเราลุ่งไปนานแล้วเนี่ย เราลุ่งไปนานแล้ว ตอนนี้เราจะล่วงแล้ว เฮ้ย เฮ้ย800คูณ2น่าจะมืดแล้วคนดูน่าจะมืดเลย800คูณ2 1,600 big win 1,600 big win 1,600โอ้ยจ้ะ เอาแค่นี้ก็พอมั้งวันนี้เนาะ หมุนไปหมุนมา ค่อยไปดีกูดเท่าไหร่เดี๋ยวหมุนต่อสักหน่อยแล้วกันเดี๋ยวขอดูอีกหน่อยขอดูอีกทีสองที เฮ้ยเฮ้ย โอ้โห80คูณ2 80คูณ2เดี๋ยวดอกทีเด็ดดับเบิลมัมซัมเบ้ ปุ๊บโอ้โหคูณ10ไม่ลงว่ะ คูณ10ไม่ลงดอกนี้เอ้ยคูณ20มาแล้วคนดูโอ้ย20 free spin โอ้โห นึกว่าคูณ20 20 free spin โอ้ย มันหลอกเรา มันหลอกเรา เดี๋ยวเราหลอกตัวเองกันแน่ ไปแล้ว20 บาทไปแล้วไปแล้วไปทางเขาหมดแล้วไปทางเขาหมดแล้ว7-8 ที 7-8 ทีเกี่ยวโดนสักทีเถอะ เกี่ยวโดนสักทีเถอะปึ๊บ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 คูณ15 80คูณ15 80คูณ15 1,200ได้อยู่ อ่ะเหลือ10 ที อีก10 ทีแล้วดูนะ10 ที อย่าบอกนะ1,200ปึ๊บปึ๊บปึ๊บโอ้โหไม่ลง คูณ15ไม่ลง เฮ้ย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 800คูณ40ไป800คูณ40แล้วเร็ว800คูณ40อ้าว2 ทีแล้วด้วย2 ทีสุดท้ายโอ้โห ทีสุดท้าย80คูณ20โอ้โหทีสุดท้ายพอดีอีก1,600อ่ะโอเค ก็ได้อยู่นะ20หมุน20ฟรี20ฟรีเกม2,880โอ้โห โอเค ขอบใจเองมาก อ่ะสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนครับผมแล้วเจอกันใหม่โอกาสหน้า ไปแล้ว